โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัฏฐโขอุปาริตเถโรสังฆังยาเปติ สุนาตูเมพันเตสังโฆยาธิสังคัสสะปัตตกันรังอหังอายัสสมตามหากัสสเปนะวินยัง ปัตโถวิสัชเชยยันติ อาตมาภาพได้รับตำแหน่งหน้าที่แล้ว จากพระเดชพระคุณพระอาจารย์พรานุวัฒน์ หรือว่าเป็นตัวแทนนะของพระมหากัสสปะ อาตมาภาพได้รับหน้าที่ เป็นผู้ดำรงแห่งซึ่งตู้พระธรรมวินัย ในหลักของศาสนาแล้วพระอุบาลีเนี่ยเขาเรียกว่าตู้ พระวินัยเคลื่อนที่
ครับ เอาละไม่ให้เสียเวลาเลยนะ
ครับ
เวลามันน้อยไม่มีเยินเยอะแล้ว
อ้าวครับครับ
ถามเลย
อ้าวถามเลยเหรอ
ผมจะเป็นตัวแทนกับญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทตรงนี้
ครับ
อยากจะรู้ในห้องของพระวินัยปิฎกนะมันเป็นอย่างไรอะไรบ้างทำไมถึงมีมีอะไรใครทำอะไรให้เกิดขึ้น
ครับ
ถามตรงเนี้ยแต่มันจะเยอะเกินไปใช่ไหม
ครับ ครับ
<laughs> เอาวันนี้เอาง่ายๆ
เอาย่นย่อพอได้ใจความ
เอาทั้งทางโลกทางธรรมแต่เอาแบบรอบตัวง่ายๆมีอะไรจะบอกกับญาติโยมบ้าง
เอาทั้งทางโลกและทางธรรมมาผนวกรวมกัน
ครับ
เอาสิ่งที่ญาติโยม ต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ถูกต้อง
ย่นย่อพอได้ใจความ
เอาเป็นพอได้ใจความ
เอาให้โยมได้รู้ได้รับทราบในวันนี้
ผมก็จะถามเกี่ยวกับเรื่อง เอาง่ายๆเรื่องศีลของมนุษย์เราเนี่ยคนเรา
เอาศีลของมนุษย์เรา
เออชายหญิงของคนเราเนี่ย
เอาถ้าเกิดพระภิกษุสงฆ์ก็สองร้อยยี่สิบเจ็ด
อ๋อครับ
สามเณรนี่ก็สิบ
ศีลสิบ
อาชีพราหมณ์หรือว่าอุบาสกเนี่ยอุบาสิกาเนี่ยก็ศีลแปด
ศีลแปด
เอาส่วนญาติโยมเนี่ย
ครับ
ก็ศีลห้าไงครับ
อ๋อศีลห้า
อ่า
ศีลห้ามันเปรียบกับทางโลกมันเป็นยังไงล่ะ
เอาก็ศีลห้าเนี่ยนะ
อ๋อ อย่างพระเดชพระคุณมีความรู้ความสามารถ
เอาครับ
จบถึงปริญญาตรี
ครับ
วันนี้ก็จะถามญาติโยมหน่อยว่ามันมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องทางเปรียบทางโลกกับทางธรรมบ้างเรา
ครับ หลักของศีลห้า
ครับ
ถ้าจะให้อาตมาเปรียบเทียบอาตมาจะนำไปเปรียบเทียบกับหลักกฎหมาย
โอ้
เขาบอกว่าหลักกฎหมายและก็หลักของศีลห้าเนี่ยโยม
เป็นยังไง
กฎหมายนั่นก็คือข้อบังคับ ข้อบังคับไม่ให้เรานั้นฝ่าฝืน
อืม
สมมุติว่าถ้าเกิดเราทำผิดหมายผิดกฎหมายเนี่ย ส่งผลโดยทันทีเลย
โอ้โอ้โอ้
เอาถ้าเราไปฆ่าคนนู้นไปฆ่าคนนี้ไปลักทรัพย์ของคนนู้นคนนี้
ครับ
เอาไปผิดห้าข้อเนี่ยผิดศีลห้าข้อเนี่ย
อ๋อผิดศีลเลย
ในหลักของกฎหมายเนี่ยส่งผลทันที
อ๋อ
นั่นก็คือโดนตำรวจจับ
อ๋อโดนตำรวจจับเลย
ครับ
อ๋ออี
แต่ถ้าเกิดหลักของศีลเนี่ยมันจะอีกอย่างนึง
เป็นยังไง
เอาศีลเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นประเพณีจารีตวัฒนธรรม
ครับ
เอาที่เราทำสืบต่อกันมา
อืม
แต่กฎทั้งห้าข้อเนี่ยบางทีจะส่งผลช้า
อ๋อ
แต่ส่งผลแน่ๆเลยในรูปแบบของกฎแห่งกรรม
อืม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 กฎแห่งกรรม
เขาบอกว่าเนี่ยตั้งนะโมสามจบนพพุทธอาราธนาศีลห้ามาใส่หัว ปฏิบัติตั้งใจมั่นไม่เมามัว ศีลนี่แหละจะพาตัวไปสู่วิมาน
อ๋อศีลเนี่ยพาไปได้
เอาเขาบอกว่าสีลังโลเกอนุตตรัง
อืม
ศีลเนี่ยเป็นเยี่ยมในโลก
อ๋อสีลังโลเก
ศีลเนี่ยจะทำให้สวย
ครับ
ศีลเนี่ยทำให้รวยศีลทำให้งาม
อืมอืมอืม
เอาถามว่าทำไมศีลห้าข้อเนี่ยถ้าเปรียบกับกฎหมายแล้วเนี่ยศีลเนี่ยก็คือกฎของตัวเราเอง
อ๋อ
กฎที่ไม่ให้เราเนี่ยไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น
ครับ
เอาเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าความเป็นคนเนี่ยบัญญัติไว้ห้าข้อ
ครับ
หนึ่งเลยก็คือปาณาติปาตา
ปาณาติปาตา
เอาเราจะไม่ล่วงละเมิดชีวิตซึ่งกันแล้วกัน
อ๋อห้าม
คนเราคนเราเกิดมาก็ต้องรักชีวิต
ครับ
ใครก็ต้องรักชีวิตของตน
เออ
เอาส่วนในข้อที่สองอทินนาทานา
อทินนา
เอาถ้าเกิดมีคนมาลักของของเราเนี่ยเราห่วงไหมเราของเราอะ
อ๋อ
เนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเราก็ไม่อยากให้ใครมาลักของของเรา
อ๋อตรงนี้ก็ผิดใช่ไหม
ผิด
อย่างมีเนี่ยอ่ะสับปะรดวางอยู่ปั๊บเนี่ยโอ้โหวางอยู่หน้าเลยอีกคนมาดึงเลยปั๊บเอาไปเลยเนี่ย
เอาผิดแล้ว
อ้าวผิดแล้ว
ยักยอก
โยมอย่าเอากันนะ
เออ
เอ
ของของเขานะ
ในนี้เขาเอามาแบ่งกันทาน
เอากับของของเขาก็ถือมา
เอ้ยเขาเอามาแจกมาแบ่งกัน
โยม
อ๋อ
ยักยอกไปกินคนเดียวไม่ได้นะ
น่ะเห็นไหม
อ๋อผิดอีกแล้ว
อ่ะ
ส่งมาให้พระบ้าง
น่า
ไม่เกี่ยวเลย
อ๋อ ส
แม่ยาย
เป็นไง
แหมใส่แว่นซะสวยเลยเน
นี่ นี่
เออ
าะ กินหมากจะเรียกพระสักคำไม่มีอ่ะ
แหม่
เนี่ยแหละเขาบอกข้อที่สองเอาอย่างที่พิจิตรเนี่ยโยม
อ๋อ ไม่อ่ะ
ตั้งเครื่องสูบนาไว้กลางสูบน้ำไว้กลางนา
เออ
ก็โดนลักโดนขโมย
นั่น
แล้วเราก็ทุกข์ใจไหมล่ะเราก็ต้องเสียตังค์ไปซื้อใหม่ไปเพิ่มใหม่
เออ
แล้วเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้มันดีไหมล่ะ
อ๋อ
เนี่ยเขาบอกว่าคนเราอย่าเมิดสิทธิซึ่งกันและกัน
ครับอืม
โอ้ส่วนข้อสามนี่ร้ายแรงเลย
อะไรข้อสาม
เอาข้อสามข้อกาเม
อ๋อ
เอาถ้าเกิดเรามีผัวมีเป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ยผัวนอกใจมันดีไหมเล่า
ไม่ดีอะ
เมียนอกใจดีไหมเล่า
ไม่ดีอะ
เอาแล้วถ้าเกิดผัวเมียนอกใจกันเกิดอะไรขึ้นอีกเล่า
ถึงลูกถึงเต้าดิ
เอาบางคนแต่งงานมาสิบปียี่สิบปีนู่นลามไปถึงลูกถึงเต้านู่น
เออ
ครอบครัวเราจะเป็นยังไงเล่า
เออ
ลูกเต้าเราจะเป็นยังไง
โอ
เดี๋ยว้นี้โยมสังเกตเห็นไหมว่าเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ติดยากันบ้าง สัมมาเลเทเมากันบ้างนี่ก็เพราะว่าครอบครัว จุดเนี่ยมันมาจากครอบครัวของเราพระอาจารย์
ครับอืม
ถ้าครอบครัวแตกกระสันกันเป็นเนี่ย
อืม
ลูกมันก็จะลามไปถึงลูกเต้าของเรา
อ๋อ
ครับ
อืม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 
เอาส่วนในข้อที่สี่ในข้อมุสา
เป็นยังไง
เอาข้อมุสานี่เขาว่าไม่ให้โกหก
ครับ
ไม่ให้พูดส่อเสียดนินทาซึ่งกันและกัน
อ๋อ
เอาถ้าเกิดมีคนมาว่าเราเราชอบไหมล่ะ
ไม่ชอบอะ
เอาเราก็ไม่ชอบ
เออ
เออแล้วถ้าเกิดเราไปว่าคนอื่นเนี่ยเขาคนคิดว่าคนอื่นเขาจะชอบเราไหมเขาก็ไม่ชอบ
ก็นิน อ๋อนินทากันก็ไม่ได้เหรอ
เขาถึงบอกว่าให้เราเนี่ยให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ครับอื
โอ้ยส่วนในข้อที่ห้านี่เขาเรียกว่าร้ายแรงเลย
ม อะไรเล่า
ข้อที่ห้าไอ้เรื่องสุราเนี่ย
เออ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 
เป็นข้อที่ร้ายแรง
ทำไมร้ายแรงยังไง
ถ้าเราทำผิดข้อที่ห้าเนี่ยสามารถเลย ไอ้ข้อหนึ่งถึงข้อสี่เนี่ยก็ผิดตามไปอีก
ครับ
เพราะว่าการดื่มสุราหรือว่าของมึนเมาเนี่ย มันทำให้เราละเมิดทุกอย่างได้
อืมอืม ละเมิดไปยังไง
เอาถ้าเกิดเราดื่มสุราเข้าไปแล้วเห็นไหมแล้วกฎหมายบ้านเมืองอ่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าเมาแล้วอย่าขับ
อ้าวข้อนี้แหละ
เอาถ้าขับแล้วเป็นยังไง
เอ้าอุบัติเหตุจะดีไม่เห็นไหม
อุบัติเหตุไปชนคนถึงขั้นเสียชีวงชีวิตขึ้นมา
นั่นแหละ
มันก็ไปละเมิดข้อสอง
อ
แล้วอาจจะไปลักทรัพย์
๋อ อืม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 
แล้วก็จะไปผิดลูกผิดเมีย
เอาไปได้ทั่วทุกข้อเลย
เอาอาจจะไปพูดจาโกหกไปพูดจาด่าทอคนนู้นคนนี้ได้
โอ้
นี่แหละเขาบอกข้อห้าเนี่ยมันร้ายแรง
เออ
ครับ
อืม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 
มีอะไรอีกไหมเล่า
แสดงว่าศีลเนี่ย
ครับ
มันทำข้อสำคัญสุดท้ายคือข้อห้าเนี่ย
ครับ
มันเป็นตัวนำไปทางอื่นได้เลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ เออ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 เข้าใจแล้วตรงนี้เวลามันน้อยเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวให้ผม หันกลับไปถามพระ อานนท์บ้าง
โอ้เพราะว่าวันนี้หลายเรื่อง
มันหลายเรื่อง
ครับ
ครับยังมีเรื่องที่จะต้องย้อนกลับมาถามอีก
ครับ
ผมถามพอแค่นี้ก่อน
ครับ
ขาลางนั้นไม่ ยืนยง เป็นของมีงามไม่ทอ รังนี้งามมันไม่มีดีโยมอย่า ไปลอง มีแต่เจ็บไข้เงา แล้ววาย ที่วงโยมยา ไปลองพะวง ยินดีอันความฉลาง โยมเอ๋ย อันความนะฉลาดนะอันเข้า มาแล้วนะ ที่พองแผ้วงามสด สีนะมันกลับ กายสิ้น ไปทั่ว อินทรีย์นะมันไม่มีดีเหมือนดังก่อนมา
จะร้องห้ามปาน จะร้อง ห้ามกาย ว่ากายเอ๋ยอย่าแก่เลยนะกายจางกายก็ ทะแลงลงแก่ ชราไปทุกที่วา และราตรีกาล
ตรงนี้สำคัญเห็นไหม
เป็นไง
เอ้าจะไปห้ามได้ไงแก่อะ
ความแก่ของคนเรานี้นะ
ผมเห็นเมื่อกี้ พอจะลุกขึ้น
เออ
เอาแขนดันโอ้ย
โอ้สังขารคนเราเนี่ยนะ
เออ
ไอ้ความแก่เนี่ยมันห้ามกันไม่ได้
โอ้แม่ไปเป็นสาวๆนี่ลุกพรวดลุกพรวดเลยนะ
ครับ โอ้ยไม่สนใจแล้วจะวิ่งจะเดินจะเหินเนี่ยไม่กลัวแล้วแต่รุ่นนี้เนี่ยจะมาลุกตุ้มตีตุ้มห้าเนี่ยมันล้มไปเอามาพึกถามหา
แม่ เออ โอ้โหถ้าขึ้นบันไดนี่นะ
เป็นไง
โอ้โหสาวขึ้นเลยยืนมองบันไดเนี่ย
อ๋อถ้าโยมเนี่ยขึ้นบันไดเนี่ยเป็นสาวขึ้นเลยทั้งพัน
ไม่ใช่สาวขึ้นอย่างนั้น
เป็นไงอ่ะ
สาวบันเนี่ยไอ้ไอ้ข้างบันไดเนี่ย
โอ้
ราวบันไดเนี่ย
เขาเรียกว่าสาวข้าวข้างราวบันได
เออ สาวราวบันไดขึ้นขึ้นขึ้น
อ๋อนึกว่าใครจะขึ้นบันไดรุ่นนี้จะเป็นสาวขึ้น
เอ้าพอเดินมาถึงหน้าบันไดเงยมองบันไดก่อนเฮ้ย
มีกี่ขั้นเนี่ย
เออเนี่ยมันจะไปห้ามได้ยังไงเรา
อ๋อครับครับครับ
กายคนเรามันก็แก่เหมือนกัน
ห้ามไม่ได้หรอก
อย่าไปว่าคนแก่นะ
ทำไมล่ะ
พวกเราก็เหมือนกันเนี่ย
เป็นไง
เอาอีกหน่อยก็เหมือนก็นั่นแหละ
อ๋อต้องเหมือนกันทุกคน
โน่นพระอาจารย์เคียโน่น
เป็นไง
นั่งสักพักที่ยกขาขึ้นอีกแก้ว
เหน็บมันกิน
เหน็บมันกิน
สังขารคนเรานี่มันไม่จีรัง
ก็น่าสงสารน้ำหนักแค่
ร้อยกว่ากิโลเนี่ยนะ ไม่
เออเนี่ยมันไม่แน่นอนอย่าไปว่าอย่าไปว่าคนแก่นะ
ครับ ครับ
บางทีมันมาก่อนก็มี
มันมาก่อนแก่มันก็มีได้
เออเนี่ยเออ
นั่นเองนั่นเองครับครับครับ
เนี่ยเห็นไหมล่ะนั่งอยู่ไหนนะ
ครับ
เมื่อก่อนเป็นสาวๆนะ
เป็นไง
แป้งกระป๋องเล็กๆเนี่ยนะ
เออ
ทาได้เป็นเดือน
แป้งกระป๋องเล็กนี่นะ
ทาได้เป็นเดือนก็ทาแป๊บก็นวลแล้วไง
อ๋อหน้าพองเลย
พอแก่ปั๊บเป็นยังไงเล่า
โอ้เป็นไง
ล้างหน้ามาปั๊บนะมาถึงเช็ดหน้าปั๊บนะ
ครับ
กระทอกแป้งอย่างเดียว
โอ้
ทาเข้าไปแผลบ ติดอยู่ในหลืบเต็มหมดอ่ะ
จะว่าหน้าโยนแป้งเข้าไปซอกอยู่ตามหลืบตามร่อง
เอ้าก็ ลองเป็นหลืบปุ๊บอ่ะ
เออเอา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 
ใช้ได้อาทิตย์เดียวอิหนู
เป็นไง
มึงไปซื้อแป้งให้กูที่ลาว
แป้งหมดอีกแล้ว
หมดอีกแล้วอยากสวย
ครับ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 
เออ เนี่ย จำไว้นะ อย่าแก่ก็แม่ข้างหลังหัวเราะปัดเลย
แสดงว่าเป็นเรื่องจริง
เอ้าแสดงว่าเรื่องจริงนะเด้
ครับครับครับ
เออ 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 เออเออ
เด็กกตัญญู ดูแลแม่อยู่ทางบ้าน
ครับ
แม่ก็ป่วยพิการทางด้านสมอง
ตัวเองก็ร่ำเรียนอยู่ด้วย